สวัสดีค่ะ หลังจากการเปิดประเทศนะคะ แล้วก็มีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆลงแล้ว การเดินทางท่องเที่ยวระหว่างประเทศนั้นก็เป็นไปอย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ สปป.ลาวนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งประเทศน่าเที่ยวที่อยู่ใกล้ๆเรานี่เองค่ะ บ้านเมืองสวยงามนะคะ อาหารก็อร่อย ผู้คนก็ยังน่ารักอีกด้วย วันนี้ก็เลยจะมาเล่าประสบการณ์การเดินทางไปประเทศลาวเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะคะ ว่ามีขั้นตอนยังไงบ้าง ใช้เอกสารอะไร รวมไปถึงการจองตั๋วรถไฟลาวจีนด้วยนะคะ ว่าจองที่ไหนมีขั้นตอนยังไงบ้าง ถ้าหากชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เริ่มจากการเดินทางเข้าออกประเทศไทยแล้วก็สปป.ลาวนะคะ ซึ่งภาพรวมนั้นเนี่ยก็แทบจะเหมือนยุคก่อนโควิดเลยค่ะ คือไม่มีการตรวจ RT-PCR ไม่มี ATK แล้วก็ไม่มีการกักตัวนะคะ ยกเว้นแต่ว่าเราต้องมีเอกสารรับรองการฉีดวัคซีนค่ะ ซึ่งจะเป็นแบบวัคซีนพาสปอร์ตเล่มเหลืองก็ได้ หรือถ้ายังไม่ได้ทำแล้วมีแพลนต้องเดินทางแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ ปริ้นเอกสารรับรองจากหมอพร้อมก็ใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่แนะนำให้ปริ้นมากกว่าให้ดูผ่านจอมือถือนะคะ เพราะจะสะดวกมากกว่าเวลาเรายื่นให้กับเจ้าหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นตอนตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าตอนขึ้นรถไฟเป็นต้นค่ะ การเข้าประเทศลาวก็ต้องกรอกเอกสารใบตม.ขาเข้า แล้วก็ยื่นพร้อมกับเอกสารรับรองการฉีดวัคซีนแล้วก็พาสปอร์ตในขั้นตอนการตรวจคนเข้าเมืองเท่านั้นเองค่ะ เท่านี้เราก็พร้อมท่องเที่ยวประเทศลาวแล้วนะคะ
Cabin crew prepare for landing.
ส่วนขากลับไทย พอลงจากเครื่องเดินเข้าในอาคารแล้ว ก็จะมีจุดตรวจเอกสารรับรองการฉีดวัคซีนก่อนนะคะ จากนั้นก็เดินเข้าไปผ่านตม.ตามปกติเลยค่ะ ต่อมานะคะคือการจองตั๋วรถไฟลาวจีนค่ะ อีกหนึ่งจุดมุ่งหมายในการเดินทางมาลาวในครั้งนี้เลยนะคะ โดยไปจองที่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์ ซึ่งจะมีทางเข้าเฉพาะของเคาน์เตอร์จำหน่ายตั๋วเลยนะคะ พอมาถึงช่วงสายๆหลังห้างเปิดแล้วเนี่ย ก็เริ่มมีการต่อคิวแล้วนะคะ เราก็ต่อตามๆเขาไปค่ะ แม้ว่าจะได้ยินมานะคะว่าเขาไม่รับเงินสดนะคะ เป็นการรับเงินผ่านแอปพลิเคชัน แต่ว่าเมื่อมาถึงแล้วก็ต้องลองดูนะคะ ซึ่งก็เคยผ่านตามาบ้างนะคะ ว่ามีการรับจองตั๋วรถไฟนะคะ ผ่านทางเพจต่างๆ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับการเดินทางนะคะ พอมาถึงคิวของเราก็ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ว่าตั๋ววันพรุ่งนี้นั้นหมดแล้ว จะมีว่างอีกทีคือวันถัดไปค่ะ ซึ่งจะมี 2 รอบ คือรอบเช้ากับรอบเย็นนะคะ ก็เลยจองเป็นรอบเช้าเวลา 7:50 น.ค่ะ เมื่อถึงขั้นตอนการชำระเงินนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่าไม่รับเงินสดนะคะ รับเป็นการโอนเงินผ่านแอปพลิเคชัน เช่น OnePay เท่านั้น แต่ทางเขานะคะก็แนะนำว่าให้ลองถามคนลาวที่อยู่บริเวณนั้นดูว่าใครที่จะพอช่วยโอนเงินให้ได้บ้างนะคะ ซึ่งก็มีพี่สาวคนลาวใจดีนะคะ ที่ต่อคิวซื้อตั๋วรถไฟอยู่เช่นเดียวกัน ช่วยโอนเงินให้ค่ะ ทางพี่เขาก็โอนให้กับเจ้าหน้าที่นะคะ ส่วนเราก็ให้เป็นเงินสดกับพี่เขาแทนค่ะ ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ตั๋วรถไฟก็มีหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ซึ่งก็จะมีการระบุหมายเลขขบวนนะคะ วันที่ เวลาที่ออกนะคะ เลขที่นั่ง รวมถึงชั้นรถไฟค่ะ ซึ่งตอนที่ไปซื้อเนี่ยเหลือเพียงชั้น 2 เท่านั้นนะคะ ตั๋วหมดไวมากจริงๆค่ะ ราคาก็อยู่ที่ 242,000 กีบค่ะ หรือว่าในภาษาลาวก็คือ 242,000 กีบค่ะ มาถึงแล้วนะคะ สถานีนครหลวงเวียงจันทน์สวยงามใหญ่โตอลังการมากๆเลยค่ะ มาถึงเวลาเช้าๆแบบนี้ก็ไม่ต้องห่วงว่าจะหิวนะคะ เพราะว่าบริเวณหน้าสถานีก็มีอาหารมาจำหน่ายให้เลือกเต็มไปหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเปียกเส้น ข้าวจี่ ไก่ทอดหาดใหญ่ก็มีนะคะ พอใกล้ๆเวลาเดินทางนะคะ เขาก็จะเปิดให้เราเข้าไปในสถานีค่ะ ข้างในก็สวยงามไม่แพ้กันเลยนะคะ ระยะเวลาการเดินทางจากนครหลวงเวียงจันทน์ไปหลวงพระบางก็ประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ประหยัดเวลามากๆ ไปถึงก็เที่ยวต่อได้เลยค่ะ ระหว่างทางก็ได้นั่งชมวิวธรรมชาติสวยงามของสปป.ลาวไปในตัวค่ะ พอมาถึงสถานีหลวงพระบางนะคะ ก็จะมีรถโดยสารเพื่อเข้าไปยังตัวเมืองอยู่ด้านล่างค่ะ อัตราการเดินทางก็จะมีทั้งแบบรายคนแล้วก็แบบเหมานะคะ ราคาเหมารถตู้นั้นอยู่ที่ 200,000 กีบค่ะ โดยเส้นทางจากสถานีหลวงพระบางไปยังตัวเมืองนะคะ ก็จะเป็นทางลงเขาแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาถึงทางเลือกสุดคลาสสิกของการเดินทางข้ามแขวงข้ามเมืองนะคะ ก็คือรถตู้นั่นเองค่ะ โดยครั้งนี้นะคะก็จะเป็นการนั่งรถตู้จากหลวงพระบางกลับไปยังเวียงจันทน์ ค่าโดยสารอยู่ที่คนละ 200,000 กีบค่ะ เมื่อเทียบอัตราค่าโดยสารระหว่างรถตู้กับรถไฟก็ถือว่าห่างกันไม่มากนะคะ แต่ว่าการเดินทางด้วยรถไฟนะคะอยู่ที่ประมาณ 2 ชั่วโมง ขณะที่รถตู้นะคะอยู่ที่ประมาณ 8 ชั่วโมงค่ะ รวมการแวะพัก รับส่งคน ปั๊มน้ำมัน รวมถึงการรับประทานอาหารกลางวันด้วยนะคะ แต่การเดินทางด้วยรถตู้ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ ที่ทำให้เราได้เห็นถึงทัศนียภาพ อาคารบ้านเรือน แล้วก็วิถีชีวิตที่แตกต่างกันไป ตั้งแต่หลวงพระบางไปจนถึงเวียงจันทน์เลยค่ะ โดยเส้นทางจากหลวงพระบางไปเวียงจันทน์นะคะ ก็จะเป็นเส้นทางลงเขาแบบนี้ค่ะ บางช่วงก็มองแทบไม่เห็นทางเลยนะคะ และเนื่องจากว่าเป็นทางลงเขาที่ค่อนข้างแคบ ทัศนวิสัยก็ไม่ค่อยดีนะคะ ก็ต้องมีการหยุดพักเพื่อจัดการจราจรให้รถบรรทุกสวนขึ้นมาก่อนด้วยค่ะ หลังจากหยุดพักสักครู่หนึ่งนะคะ ก็พร้อมออกเดินทางต่อแล้วค่ะ ตรงนี้ก็เป็นการแวะพักรับประทานอาหารกลางวันที่เมืองกาสีก่อนเข้านครหลวงเวียงจันทน์นะคะ แม้ว่าการเดินทางในครั้งนี้จะจบลงแล้ว แต่ว่าประเทศลาวยังมีอะไรให้น่าเที่ยวอีกมากมายเลย ถ้ามีโอกาสต้องกลับมาอีกแน่นอนค่ะ